สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน ชาแนลนะคะ เอฟ ซี จ๋าวันนี้เรามาดูอ่าหลังฝนตกเนาะเช้านี้ เราก็ทำอะไรในตะกัวเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า อ่าเนี่ยค่ะมะเขือที่เราตัดกิ่งนะคะหลังจากได้น้ำฝนแล้วนะคะ เอฟ ซี เนาะก็คงจะอ่า งามหรือเปล่านะคะนี่นะคะตี งามนะคะแตกด้วยนี่นะคะตี อืม เดี๋ยวเราจะเอาปุ๋ยมาใส่นะคะตี ดูสิงามเลยนะคะออกดอกแล้วด้วย นี่ นี่นะคะออกดอกแล้วเนี่ย เห็นไหม นี่นะคะ ไปไปดูกันตรงนี้มีดอกแล้ว นี่นะคะ นี่นะคะตีออกดอกออกผล นี่ค่ะ
ก็มารดน้ำ
นี่นะสิ
บ้านป้าอ้วน
นี่ นะ ดูย่ามาดูผลงานของหนู เราจะเอาปุ๋ยคอกมาใส่ นี่นะคะตีนี่มันเริ่มแตกอยู่นี่นะ แตกแล้วแตกแล้ว
ต้นมะม่วง
นี่นะคะตี นี่ หนูตัดกิ่ง ตัดกิ่งต้นไม้เนี่ยต้นมะเขือเนี่ยมันแตกเห็นไหมนี่ เดี๋ยวเอาปุ๋ยมาใส่ เห็นไหมมะเขือตอนเนี่ย ได้กินลูกไวกว่ามะเขือนี่เองนะ
เออ
ดูสิหนูตัดแล้วยังสวยเลยย่า
ใช่เอาเอารดน้ำแล้วก็เอาปุ๋ย
แตก เดี๋ยวเอาปุ๋ยมาใส่ วันนี้จะเอาปุ๋ยผสมน้ำมาใส่แล้วก็เอาขี้งัวมาใส่
เออใช่แล้วก็ได้กินเลยนะ
สิ ใช่มันมีดอกแล้ว นี่นะคะสิงามทันตาเห็น นี่นะสิ
งามไวงามไว
อืม อืม โอ้ยบรรยากาศท้องฟ้านะคะซีนู่น ฝนจะมาอีกแล้วนะคะซี อืม นี่ก็ต้นมะกรูดกำลังจะงามเลยนะคะซี แตกกิ่งเนี่ย งามมากเลยนะคะ มะกรูดตอนหรือเปล่าเนาะงามขนาดนี้ คงจะเป็นมะกรูดตอน บรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ เอฟ ซี อืม ไปนะ กู ถ้าเรารดน้ำ ใส่ใจ ดูแล มันก็จะงามนะคะสิเห็นไหม มีลูกแล้วลงปุ๊บก็มีลูกปั๊บเลยนะสินะ อืม โอ้ยนี่เป็นมะม่วง เขาเรียกมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะต้นนี้ นี่นะลูกใหญ่มากเลย ดกด้วยนะคะสิ แต่หันมาดูอีต้นเนี่ยอีกต้นหนึ่งนะต้นนี้ อ่ะต้นนี้นะไม่มีลูกเลยนะคะสิ ไม่มีลูกเลยค่ะ นี่นะมะม่วงเนาะ มันเป็น อ่าบางบางบาง ต้นก็งามบางต้นก็ไม่งาม บางต้นก็ติดลูกดีเนาะอืมแต่ปีนี้มะม่วงอ่ะ อ่า ช่อจะติด ช่อเยอะมากเนาะที่ไหนก็ช่อมะม่วงเยอะๆมากเลย เอฟ ซี ดูดิ ว้าดเนี่ย นี่ น้ำดอกไม้นะคะสีเป็นพวงเลยนะคะสีพวงนี้มีกี่ลูกนะเนี่ย สี่ลูกนะคะถ้าเกิด อ่าถ้ามันไม่ย่อนนะโอ้โห คงจะหนักน่าดูนะสี่ลูกเนี่ยนะสินะ ก็ต้นนี้ก็น้ำดอกไม้นะคะต้นโน้นก็น้ำดอกไม้นะคะ อืมป้าแถวบ้านดูป้าแถวบ้านก็รู้แล้วป้าเป็นน้ำดอกไม้ โอ้ยอันนี้ลูกใหญ่มากเลยนะสิ แต่ไม่รู้มันมีอะไรอย่างนี้ ลูกใหญ่มาก นี่นะ มาดูไอ้ต้นนี้นะคะซีมะม่วงเนาะ นี่นะคะ ต้นนี้เราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นมะม่วงอะไรนะลูกใหญ่มากเลยนะแล้วก็ดกด้วยนะอืมอืม นี่นะ ไอ้นี้เป็นมะม่วง อ่ามันเป็นมะม่วง งาช้างหรือเปล่า หนังกลางวันหรือเปล่า เอฟ ซี ลูกใหญ่มากเลยนะ อืม เนี่ย หรือมันเป็นมะม่วงเขียวเสวย นี่ ป้าที่บ้านดูไม่ออกนะว่าเป็นมะม่วงอะไร ลูกใหญ่มากเลยหรือว่าเป็นมะม่วง อ่ามะม่วงหัวแดง ลูกใหญ่มากเลยนะคะซี อืม นี่นะก็ดกด้วยนะคะซี ดูดิ แล้วลูกระยงระยายเต็มไปหมดเลยดูดิ ดกมากมีอ่ารุ่นใหญ่แล้วก็มารุ่นเล็กรุ่นนี้ก็มีนะคะซีมีหลายรุ่นมากเลยมะม่วงอืม รุ่นเล็กๆนี่ นี่ มีเล่น ดูลูกนี้ใหญ่มากเลยสิ ฟ้าดูดิฮะ เยอะมาก มองตรงนี้ก็ดูลูกละนงละเนงเลยต้นนี้ป้าที่บ้านไม่รู้นะว่าเขาเป็นมะม่วงมันหรือเปล่า เนาะ จะจะบอกว่าเป็นเขียวเสวยมันก็ไม่ใช่นะเขียวเสวยมันไม่ใช่ แบบนี้นะคะ เอฟ ซี เอฟ ซี ท่านใดรู้ว่าเป็นมะม่วงอะไรก็ พิมพ์มาให้ดูด้วยนะคะหัวเขาจะออกแดงๆนิดนึงนะคะ เป็นทุกๆลูกนะคะไม่ว่าลูก อ่าออกมาใหม่ๆก็จะเป็นแดงๆแบบนี้นะคะ เนาะ เนี่ยไอ้นี่เขาเพิ่งลูกเล็กนะเนี่ยมันก็ยังแดงนะลูกใหญ่ก็จะแดงเหมือนกันนะเนี่ยนะลูกโน้นอ่ะ ก็ เอฟ ซี ท่านใดถ้ารู้นะพิมพ์มาบอกป้าที่บ้านหน่อยนะคะมะม่วงไอ้เนี้ยมันเป็นมะม่วงพันธุ์อะไรเนาะ อืมลูกใหญ่หัวแดงๆนะคะจะว่าเขียวเสวยมันก็ไม่ใช่ โชคอนันต์ก็ไม่ใช่ ไม่รู้เป็นมะม่วงอะไรนะคะดีเนี่ยลูกเล็กอย่างนี้เขาก็จะแดงๆแบบนี้มะม่วงอะไรเนาะ อืม นี่นะคะก็ ฝนตก อากาศดีนะคะเวลาไม่ต้องรดน้ำต้นไม้เราก็ ยืนถ่ายคลิปได้นะคะจีนะเออ นี่นะนี่ก็คืออยู่ด้านหน้านี่นะคะ จีดูนะคะ ก็มีมะม่วงเยอะแยะเยอะแยะไปหมดเลยนะคะจี อ่า เรามาดูต้นมะปรางมั่งนะคะมะปราง มะปรางก็ เห็นออกดอกเนาะ แต่ก็ไม่ติดนะคะเนาะ ไม่ติดเนี่ย ต้นมะปรางนะคะต้นนี้ไม่มีลูกนะ อืม แตกใบอ่อนอีกแล้วนะ อืม แตกใบอ่อน ก็จะมีช่ออีกหรือเปล่า ก็ อีกสักพักหนึ่งเนาะที่นี่ก็จะมี อ่าผลไม้เยอะมาก ตอนนี้เป็นฤดูกำลังบูรณะ กำลังบุกเบิกอ่ะรุ่นบุกเบิกนะคะเนาะ โน่นนี่นี่นั่นยังอยู่เยอะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะผลิตภัณฑ์มนโอมโฮมซับนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ ฝนจะตกแล้ว